เออผมก็ <coughs> ผิดจริงครับเรื่องนั้นผมก็ ทักไปขอโทษแล้วครับแต่ไม่คิดว่าจะหนักกว่าเดิมครับมันก็ผมก็สำนึกแล้วครับเพราะว่ามันเรื่องนั้นมันเกิดไปนานแล้วครับมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่แบบคุยในเชิงแบบ กลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
จริงๆ
ก็เขาบอกว่ามึงขอโทษขอโพยแล้วไม่ใช่หรอเรื่องข้างนอกอ่ะ
ใช่ครับแต่ก็จะให้มาขอโทษให้เป็นจิกจลักษณะไงครับ
มันไม่ใช่มึงนี่มันไม่คนนึงนี่ไอ้รถถังนี่
อันนี้คือประเด็นแรกครับมันมี2ประเด็นนี่ณตอนนั้นอ่ะ ถูกต้องไหม
เขาติดกับไอ้รถถังนี่
เดี๋ยวผมตามมาให้ครับสักครู่นะพี่
จ้า
อะไรเนี่ย
หัวมึงดำ
เหมือนเด็กเหี้ยเลยอ่ะ
เรียนเชิญพี่มาดีด้านหน้าเลย
บ้าโดนยึดอาวุธแน่เลยขอยอมดูทรงแล้วเนี่ย
ครับครับผมรถถังครับ
ไอ้มึงถอดหน้ากาก
จิตเมืองนนท์บ้ามึงดูดิตี รถถังไหน
ถอดหน้ากาก
รถถังฟังไหน
เอ้ยมึงใช่รถถังไหมเนี่ยมึงดูดิกูไม่รู้อ่ะ ใช่ปะ
น่าใช่พี่น่าจะตัวนี้แหละพี่
น่าจะรถแถพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย เขาบอกมึงรถแถเนี่ยไม่ใช่รถถังเนี่ยยังไงเนี่ย
พี่ชายก็หล่อเหมือนกัน
มึงเรียกไหมครบดิไอหัวเขียวๆไอปากแจ๋วๆมันก็ยัง ไม่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ไอ พยับ
ได้ครับพี่เรียกอะไรครับ ได้ครับ
เยี่ยแม่งแบบโคตรโดนย่ำยีอ่ะ
ครับผมเลข
เอาตีนแบบ
721ครับ
ย่ำไปย่ำมา
นี่มันเสียงดังนะพี่
ครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่จริงๆอะผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรหรอกเว้ยมึงแค่แบบไปพิมพ์ข้างนอกเว้ยมึงพิมพ์ข้างในด่าข้างในกอลงกอลัมน์เฮียอะไรมันยังมันอีกอะนึกภาพ
ประเด็นที่สองเกี่ยวกับอะไรครับเรื่อง
ประเด็นที่สองคือมันโพสต์ว่า เหมือนกอลัมน์ ทรงเหมือนกอลัมน์ปะ หมายถึงอันเนี้ยถ้ามันจะพูดเรื่องข้างนอกอะใช่ไหมมันพูดเสียหน้าเหมือนกอลัมน์ ใช่ปะ ใช่ปะ
ไอ้รถถังปากมันเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูถามทุกคนเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ประเด็นที่สอง
ใช่ครับลุงใช่
แค่นั้น
ประเด็นแรกคือเพื่อน
มีไล่อันแรกไล่กลับรูหรือเปล่าอันที่สอง
ไล่เมื่อไหร่พวกมึงจะกลับรู
มึงอ่ะ
อ๋อ ไอเรื่องของผมมันผม คอมเมนต์ไปนานแล้วครับจากโพสต์ที่ เกิดขึ้นก่อนหน้ารูแต่ว่า นั่นแหละครับ พอมีประเด็นเรื่องรูก็มีพวก FC ครับเขาก็มาไล่ขุดไล่แคปหมดเลยก็เลย
ขอขัดนิดนึงอันนี้เรื่องข้างนอกเนาะเดี๋ยวผมว่าควรกันคุยกันสองคนดีกว่า อันนี้ถ้าเกิดเคลียร์ข้างในเดี๋ยวเรียกผมแล้วกันเนาะ อย่างนี้ดีกว่าครับ
ไอ้โบม
ว่าไงพี่
ลำโพง
เขาส่งให้
ลำโพงหัวอย่างควยเลยไอ้เหี้ยใช้ไม่เป็นเลยไอ้เหี้ยกูแกะมากูนั่งงงเป็น2 ชั่วโมงไงไอ้สัตว์
แต่มันแพง
ไม่มีอะไร
แต่มันแพง
เท่าไหร่
ผมดูราคาประมาณ 20,000 กับ
โอ้มึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะมึงอยากใช้ไหมล่ะ
ใช้พี่ยังโหด
พี่บอกพี่ใช้ไม่เป็น
ไอ้เหี้ยอันอย่างใหญ่อะไอ้เหี้ยใหญ่ชิบหายแล้วโคตรหนักไอ้สัตว์อย่างไม้หน้าเหมือนไม้หน้าสามอะไอ้เหี้ย
บัฟอยู่เลย
กูยังงงอยู่เลยว่ามันคือเหี้ยอะไรสายต่อแม่งก็งงอยู่เลยว่ามันต่อยังไงไอ้เหี้ยแม่งมีสายต่อไอ้เนี่ยคอมกับโทรทัศน์อะสายที่มันต่อกับจออะจะมีอยู่ที่ลำโพงอะกูคือเหี้ยอะไรวะ
เมื่อกี้
กูยังงงอะไอ้เหี้ย
เกือบไม่ไหวแล้ว
แล้วมึงจะเอามึงก็เอาไปแล้วกันไอ้เหี้ย
เราฟุกลีชนะได้เฉยเว้ย
ผมนั่งเบะปากเลยครับ
น้ำตาไหลถึงย่อข้างเดียวเหอะ
ผมเสียบัตรประกันไปหนึ่งใบครับ
เลยเนี่ยไม่ได้อุ้มเลยเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ผม
ยังไงครับ เขาบอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยเนี่ย ยังมีการบัฟยังมีการ แบบ ก็ของมีเล่นแบบไม่ได้ทิ้งห่างขนาดนั้นก็เกือบชนะไฟท์ทุกรอบ ยังไงครับ หัวหน้าอยู่ไหนอะ
คือมันเป็นประมาณนี้ครับคือผมก็พยายามแบบบอกน้องๆว่าให้มาเล่นให้สุดให้เต็มที่ถึงแม้ว่าเราจะสู้เขายากอะไรเงี้ยครับมันจะเป็น feel นี้มากกว่าครับ
ใครมีสเปซ
จนสุดท้ายแล้วแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะผมก็เลยแบบมาขอจบดีกว่า
มันก็อย่างนี้อ่ะเพื่อนตอนมันขอจบมันก็ต้องซึมอย่างเงี้ย
คืออะไรครับแสดงละครนิดนึง
ตำรวจจบมาพรุ่งนี้
ในเรื่องขอจบก็ไม่ต้องไปถามเยอะหรอกไอ้เหี้ยถ้ามันขอจบอ่ะมึงเคลียร์ด้านนอกเลยให้มันมาเคลียร์ด้านนอกเลย ตี ว่า
เอางี้ครับเดี๋ยวเอาไอ้สองคนที่มีประเด็นนะครับ อยากจะพูดอะไรผมให้สิทธิ์คุณพูดนะ มีอะไรที่ยังค้างคาอยู่อยากให้เคลียร์ตรงนี้ให้จบนะไอ้เรื่องข้างนอก เพราะว่ามันจะได้ไม่มีเรื่องอะไรมาพูดกันอีกครับ ไม่มีการแซะไม่มีการอะไรกันอีก เชิญนะเชิญพูดเลย
เออผมก็ <coughs> ผมก็ผิดจริงครับเรื่องนั้นผมก็ ทักไปขอโทษแล้วครับแต่ไม่คิดว่าจะหนักกว่าเดิมครับมันก็ผมก็สำนึกแล้วครับเพราะว่ามันเรื่องนั้นมันเกิดไปนานแล้วครับมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่แบบคุยในเชิงแบบ กลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ไม่มันไม่
แล้วผม
มันไม่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยมันไม่มี message อ่ะมันไม่มีแบบข้อความอ่ะหมายถึงถ้าจะคุยกันอ่ะ แบบว่ามันไม่มีข้อความแชทเหรอครับ มันไม่ต้องโพสต์อะไรตรงนั้นก็ได้มั้งเอาจริงๆอ่ะ
แต่ตอนนั้นมันเกิดขึ้นนานมากครับเรื่องของผมแต่ ประเด็นคือ มันมีเรื่องที่ว่าเรื่องรูอะไรเนี่ยครับเลยผมก็เลยโดนขุดขึ้นมา
ไม่
ไม่นานนะ
ไม่ใช่พอโดนเรื่องรูอ่ะเองก็ใส่กันจ่อไม่ใช่หรอแชร์โพสต์เอสนายสุดยอดมากกว่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่ใช่หรอ
คำคมล้อเลียนอยู่เลยในเพจอะ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม
เรื่องที่เขาโพสต์อ่ะไม่นานเลย ผมรู้เรื่องแต่วันแรกที่เขาโพสต์แล้วแต่พวกผมอะไม่ได้อะไรเว้ย จนมี กลุ่มคนข้างนอกเขาไปเห็นกันอ่ะจนเกิดประเด็นใหญ่อ่ะ
อ่า ยังไงครับเนี่ยคุณรถถัง หืม นี่สำนึกผิดจริงไหมเนี่ย
สำนึกผิดจริงครับผมตอนนั้นผมก็ทักไปขอโทษแล้วครับที่เรื่องมันเกิดขึ้น ครับแล้วผมก็ นั่นแหละมันมี มันก็ผมก็โดนคุกคามหลายทางแล้วผมก็ได้บทเรียนเยอะ
แล้วคุณคนเดียวเลยเหรอคุณเป็นคนเดียวเลยเหรอคุณทำคนเดียวเลยเหรอคนอื่นไม่ทำเลยในแก๊งคุณอ่ะไม่มีเลยเหรอ
มีหัวเราะคิดกันอยู่
คอมเมนต์บึ้มอ่ะ
คอมเมนต์
เออ แล้วทำไมถึงให้แค่รถถังนะครับคนที่ทำด้วยก็ไม่มาช่วยรถถังพูดเลยเหรอ เออดีเนาะ
นั่นแหละผมได้บทเรียนครั้งนี้แล้วผมโดนคุกคามเยอะมากเลยผม ไม่มีใจที่จะเล่น story นี้เลยเพราะว่ามัน ผมก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันเกิดเพราะอะไรนั่นแหละครับ ผมขอโทษจริงๆครับผมตอนนั้นผมก็สำนึกแล้วผมทักไปขอโทษครับ
มันพูดตรงๆมันต้องมันโดนอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าใน JK มันก็มีคนที่ stream เยอะมีแฟนคงมีแฟนคลับนึกภาพไหมครับอาจจะยกตัวอย่าง
ครับครับ
ผมถ้าพวกผมไปด่าคุณไงคุณก็มีแฟนคลับของคุณอาจจะมาด่าพวกผมต่อก็ได้อะไรประมาณเนี้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นอยู่แล้วครับคือถ้าจริงๆคุณด่าผมเล่นกันข้างในเนี่ยเราก็ ไม่โดนข้างนอกอยู่แล้วอ่ะผมเล่นกับมันหลายหลายแก๊งอ่ะถ้าสมมติเนี่ยคุณโพสต์ด่าเลยก็หน้าเหมือนกอลัมน์อะไรประมาณเนี้ยข้างในเนี่ยคือมันจบเลยนะ ผมว่า ถ้าไม่เอาไปโพสต์ข้างนอกอ่ะถ้าข้างในเนี่ยเราด่ากันข้างในแบบโพสต์เนี่ยในทวิตเตอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด่ากันอ่ะ
ครับครับผมครับผมเข้าใจแล้วครับแต่นั่นแหละครับมันเกิดขึ้นมาแล้วผมก็ทำได้แค่ขอโทษครับผม
ขอ
สำนึกจริงๆครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะอธิบายในมุมของไอ้นี่นะครับก็คือผมว่าน้องในแก๊ง ทั้งหลายคนอะที่ไปไม่ว่าจะไปคอมเมนต์อะผมว่าได้บทเรียนจากครั้งนี้แล้วครับ
อืมอืมอืม
ส่วนตัวผม ในฐานะที่ผมเป็นพี่พวกมันหลายๆคนอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามควบคุมเรื่องราวแบบนี้จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกครับ
จริงๆมันไม่ได้เป็นไรหรอกจริงๆอ่ะ
เข้าใจครับแต่
มันอย่างที่บอกครับมันเป็นส่วนบุคคลด้วยอ่ะเราจะไปนั่งห้ามมันทั้งหมดเราก็
อืม
ไม่คุณเข้าใจอ่ะผมเข้าใจคุณนะคุณมาออกหน้ารับแทนแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะตอนเนี้ยรถถังก็รับอยู่คนเดียวอ่ะผมเห็นว่ายังมีอีกหลายคนที่มานั่งหัวเราะนั่งอะไรก็ผมยังไม่เห็นแสดงตัวตนเลย
ครับ พวกมึงใครที่รู้ตัวว่าไปคอมเมนต์อ่ะ
แค่ขอโทษมันพูดยากเหรอ
รู้ตัวนะ ใช่ที่มึงคุยกันสนุกปากหรืออะไรอ่ะ
อืม
ส่วนรถถังอะไม่มีอะไรแล้วผมว่ารถถังน้องมันขอโทษมาเยอะอยู่ มันน่าจะไม่มีอะไรเราน่าไม่ติดใจแล้วครับแต่อาจจะติดใจเรื่องแบบมาต่อจากรถถังอะ
อืม ดูเลยครับดูแก๊งคุณเอาแล้วกัน
ไปใคร
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไปพิมพ์ไหมอะไรมึงขอโทษดิขอโทษเขาดิ
ตะโกนด้วยครับขอโทษให้มันเสียงดังๆให้เขาข้างหลังเขาได้ยินหน่อยครับ
มึงขอโทษจากใจนะ
ขอโทษด้วยครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูให้เหี้ยเอ็กทำระบบเฟซดิไอ้สัตว์
โทษเลยนะคะ
กูอยากได้ระบบเฟซว่ะ
แล้วก็
เหมือน Facebook อะให้มันแบบตั้งประทู้กันอะ ไอ้เหี้ย
แล้วก็ผมขอบคุณทาง JK ครับที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้
มันจะได้แบบมาพิมพ์กันข้างในเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมว่ามันสำคัญนะมันจะได้เรียนรู้กันนะ
กูอยากได้มากเลยว่ะ
น้องๆแล้วผมก็ เหมือนผมไม่ได้บอกไม่ได้สอนน้องแบบเรื่องแนวนี้แต่ก็ขอบคุณครับที่ JK สอนเรื่องนี้ แบบมันสำคัญมากนะมันเหมือนเหยียดสีผิวเลย ซึ่งมันไม่สมควรเกิดขึ้น พวกผมขอโทษจริง
ที่ผ่านมามันก็เคยมีครับที่มันถึงได้มีกฎพวกนี้ไงเพราะว่ามัน ไม่โอเคไม่มีใครโอเคหรอกที่โดนอะไรอะไรแบบเนี้ย คนทำมันสนุกครับแต่คนโดนไม่สนุกด้วยหรอก อยากให้เป็นบทเรียนนะครับแล้วก็อยากให้มีอีกนะครับแก๊ง WY
แต่ถามเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นผมมองว่ามันสำหรับตัวผมนะแม่งโคตรหนุกนะผมไม่ได้คิดอะไรนะมันแบบทำให้เราแบบ มีอารมณ์ร่วมเข้ามาเล่นจริงๆอ่ะจริงๆมันไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกจริงๆไม่ได้ร้ายแรงมากสำหรับตัวผมนะ
ครับผมมองว่านั่นแหละครับดีกว่าน้องๆแบบไป อันนี้ผมพูดนิดนึงเนาะแบบว่าดีกว่าไปโดนแบบโพสต์แบบ OC อะไรเงี้ยดีแล้วครับที่น้องเจอใน
อ่า
IC ครับน้องจะได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ครับ
ถ้ามีอะไรอ่ะในนี้เลยผมพูดง่ายๆในนี้เลยมีเหี้ยอะไรติดกันนะในนี้เลยครับใส่กันในนี้เลยผมมองว่ามันกว่าเยอะ
ครับ ครับ ครับครับนั่นแหละครับผม ดีกว่าน้องแบบไปพลาดโพสต์ OC แล้วก็โดนโถมข้างนอกเงี้ย
อืมอืมอืม
อันให้น้องได้แบบมีบทเรียนใน IC แล้วมันก็จบที่ตรง story แหละครับผมว่าดีมากครับแล้วก็ขอบคุณทาง JK ที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปน้องจะได้บทเรียน
จะให้เขานี่เลยไหม
ตัวผมก็ได้บทเรียนด้วย
จบเลยไหม
น่าจบลบเลย
ลุง
ครับ
จะตามนะครับบูมบูมอยู่ไหนครับ
แล้วจบนี้ก็ไม่มีอะไรติดใจแล้วใครมีติดใจอะไรมึงไปคุยกับเขาส่วนตัวเลยมันจะได้จบมันเล่นจบแล้วก็ค่อยรอบหน้าก็ได้
อ่ะ
จบแล้วครับบูม
โอเค ตอนนี้เคสจะเหลืออีก2เคสนะครับผมก็คือเดี๋ยวทางวิญญาต้องจ่ายค่าเคสเพิ่มเป็นสินสงครามนะครับแล้วก็ส่วนบัตรประกันให้ทาง TC นะครับผม โอเคตามนี้หรือเปล่า ทาง JK ครับ
ไม่ต้องอุ้มเลยวะ4 นาที
กระเป๋าอะไรเลย
พูดเหมือนโทษคนไม่มันไม่มีใครโทษคนผมหรอก คือคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยสมมติใช่ป่ะมีคนมาด่าผมอย่างเงี้ยอ่ะคุณก็ไปด่าสวน เพราะคุณก็รักผมไง สมมติมีคนมาด่าคนในแชทผมเนี่ย ผมก็สวนให้นะ เรารักกันอะเราก็ต้องปกป้องกันดิ อย่างมาดีอย่างเงี้ยที่เดือดกันเงี้ยอย่างเราก็เป็นแฟนคลับ JK อ่ะมันก็ต้อง save กันอ่ะ มันต้องปกป้องซึ่งกันและกันอยู่แล้ว มันไอ้นี่อยู่แล้วครับเขาก็ต้องโดนอยู่แล้วอ่ะ เขาต้องโดนเป็นธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราเคยเจอมาทุกสถานการณ์เราจะไม่โดนนะเราโดน แต่เราก็มีแชทมีอะไรคอยปกป้องเราเราไม่ได้สนใจอย่างเงี้ย
177ครับ177
อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย
ลุง
ว่าไง
ไม่มีอะไรแล้วขอหนีนอนนะครับ
เออ
มีเรียนครับลุง
โอเคน้องไปรีบนอน
ครับ
ใครติดใจไปคุยเลยนะ มันจะได้จบจบ
เล่นธนาคาร
เออถ้ามึงออกถ้ามึงอยากเล่นมึงก็ไปดิ
แล้ว
ส่วนเรื่อง โอเคครับเดี๋ยวขอไอ้วินยับไอ้ส่วนเรื่องไอ้เนี่ยนะ เรื่องเจ้าตัวที่ไปกล่าวถึงใครใน JK ก็อยากให้จริง ๆ แล้วก็อยากให้ขอโทษกับ
ไม่เดี๋ยวเนี่ยเราจบแล้วปุ๊บก็เดี๋ยว
หลังแล้วเนี่ยหลังแล้วเนี่ย
หลังจบเลยแล้วก็ลองไปคุยกันส่วนตัวดูครับ ปรับความเข้าใจกันดูอย่าทะเลาะกันเลย ไม่ดีหรอกเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ตามนั้นครับ
ส่วนตรงนี้มันก็เคลียร์
ว่าถ้าพูดอะไรไปถ้า JK พูดอะไรไปล่วงเกินอะไรใครไปก็ขอโทษขออภัยนั้นที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับทางวิญญาณขอโทษด้วยเหมือนกันครับ
ขอโทษ JK ครั้งครับ
ไปใครมีประเด็นนะใครมีประเด็นไปคุยกันไป
ขอโทษครับขอโทษ
มาดีมึงเนี่ยมึงจับคู่ไปคุยเลยไป
เราได้เหรียญกันหรือยังไม่งั้นคุยกันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวผมเรียกมารับเหรียญแล้วกัน
ใครไปคุยกับคนนั้นแหละครับ
ไปคุยด้านหลังเลยครับใครมีประเด็นกันไปคุยด้านหลังมันจะได้ไม่มีปัญหา
มาครับใครอยากคุยมาครับห้องมืดด้านหลังเลยครับ
ไปห้องหลังเลยครับไปห้องหลังกันเลยครับ
มาห้องมืดครับห้องมืดเลย มาห้องมืดครับลุง
ครับ
ออกมาพี่เต๋อ
เอาไง
ออกแล้วครับออก
เรื่องลุงขอโทษจริงนะครับ
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
ผมตามหา
ไม่โอเคนะไม่โอเคนะลุงผมไม่โอเคจัดเลยมันเรียกลุงชื่อลุงโอซีอ่ะ
ผมไม่ยอมนะเรียกลุง
เรื่องอะไรนะอันนี้อะไรเรื่องอะไรนะ
ลุงครับผมเอสครับลุง
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นซีเรียสผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วสำหรับตัวผมอ่ะผมว่ามันจริงๆผมไม่ได้ติดเชี่ยอะไรเลยเว้ยผมเป็นคนที่ไม่ได้ติดเชี่ยอะไรคือถ้าสมมติเรามีอารมณ์ข้างนอกเข้ามาเล่นด้วยมันสนุกจริง แต่ว่าบางคนดูมันก็อาจจะเดือดตามอ่ะมันถ้ามันเพิ่มความสนุกไปคนดูข้างนอกมันก็เอาเพิ่มอารมณ์ใส่มาเท่านั้นไง
แบบผมโดนหนักอยู่ลุง
ถ้าธรรมดาแบบข้างในอย่างเงี้ยข้างในมันไม่ติดเลยเรื่องด่ากับรูอ่ะเหมือนแบบเมื่อไหร่มึงจะกลับไปที่ของมึงว่าอะไรประมาณนี้ผมไม่ติดข้างในนะแต่มันแค่เราไปโพสข้างนอกแค่นั้นเอง
โรบินเขาไปคุยกับเขาหน่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ได้ยินผมไหมได้ยินผมไหม
โอเคสู้ๆครับสู้ๆสู้
ครับ แต่ว่าคนไหนเล่นผมอ่ะผมก็รอเล่นคนอยู่นะครับ
เอาเป็ดไปนอก
เอ้าเร็วเร็วเร็ว
คำว่ากลับรูจริงๆอะคำว่ากลับรูอะมันไม่ได้ติดอะไรเลยกลับรูของเขาหมายถึงเมื่อไหร่มึงจะกลับที่ของมึงวะหมายถึงเซิร์ฟหลักที่เนี่ยมันที่ของกู ที่ของเขา ไม่ใช่ที่ของมึงนะอะไรประมาณเนี้ยผมสื่อผมอะสื่อไปที่ทางแบบนี้มันไม่ได้แรงเลยสำหรับตัวผมอะมันเพิ่มอารมณ์ ให้พวกผมด้วยซ้ำมันไม่ได้ติดใจอะไรคือต้องบอกงี้ถ้าเขาแซะเรื่องอะไรที่มันแบบ <coughs> ผ่านมานู่นน่ะอันนั้นน่ะถือว่าแรงนะถือว่าแรงแต่อันนี้ผมมองว่าแม่งสนุกมันเป็นบัฟคำบัฟที่ แม่งไม่มีอะไรอ่ะ จริงๆมันเพิ่มความสนุกของเราแต่คือมันมีแค่ประเด็นการบูลลี่แค่นั้นเองเรื่องกอลัมน์เนี่ยคือการบูลลี่ติดแค่ตรงนั้นส่วนเอสอ่ะไม่เป็นไรจริงๆผมอยากให้ตรงเนี้ยเราจบกันแล้ว คนดูผมอ่ะก็ควรไปขอโทษให้โอกาสน้องมาหน่อยนะครับคือทักไปหาน้องมันก็ดีให้กำลังใจน้องมันก็ดีนะครับรวมถึงมาดีด้วยนะไปให้กำลังใจเนี่ยพิมพ์ไปเลยคุณเปิดเฟซมันอ่ะชื่อเอสอ่ะพิมพ์ไปเลย ขอโทษคือจบให้กำลังใจน้องมันสู้ๆแค่นั้นแหละปรับตัวได้อยู่แล้ว ให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญทุกคนไปช่วยพิมพ์หน่อยก็ดีนะครับ ไปช่วยพิมพ์ให้น้องมันหน่อยในเมื่อมันกล้าขอโทษนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ไอ้นี่นะ มันไม่ได้แบบมาแถไม่ได้มาอะไรอ่ะคือขอโทษคือจบเห็นไหม มันก็พิมพ์มาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วไปให้กำลังใจด้วยไปให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแหละรวมทั้งมาดีหรือว่าอะไรส่วนตัวผมไม่ได้ติดอะไรเลย ไปช่วยหน่อยไปช่วยน้องมันหน่อย เผื่อมันแบบงอมด้วยมันเจอคนดูโถมอะงอมนะงอมจริงนะ เจอคนดูโถมอะงอมเลยละ เรื่องนี้ผ่านมาก็ปล่อยผ่านไปเราจบคือตรงนี้แล้ว ให้โอกาสน้องมาหน่อยครับให้โอกาสน้องมาหน่อย ไปโถมให้กำลังใจเลยไปโถมให้กำลังใจ ชื่อเฟซกรวิทย์เรดิเกอร์ปะไกเฮียแล้วครับ ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เอสนั้นไอ้เฮียเอสนั้นอาบมนุษย์ไอ้สัตว์โดนด่าเฮียอะไรกูไม่รู้สึกแล้ว ไอ้เฟซนั้นอะ เอสนั้นไม่อ่านไม่ตอบด้วย <laughs> ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยกูตอบนะ กูตอบทุกคนนะไอ้สัตว์มึงว่าอย่างนั้นไม่ได้นะไอ้เหี้ย กูตอบทุกคนนะ มึงเอาหลักฐานไหมล่ะกูตอบเยอะอยู่นะบางคนมึงพิมพ์มาแบบว่า อะไรสักอย่างมึงพิมพ์กวนตีนอ่ะกูจะตอบกับมึงว่าอะไรดีกูก็ไม่รู้อ่ะ เอาไหนดิน้อง
ออกแล้วครับออกแล้วจบแล้วครับ
อ๋อโอเคโทษโทษ
ออกแล้ว
ไปดิเอาไงเนี่ยเดทไปดีไรอะไรเนี่ย
มันรู้ว่ามันจะแพ้แม่งรีบออกเลย
ผมถามเรื่องผมก็ตามไม่ได้เหมือนกันนะผมก็ตามไม่ได้เหมือนกันผมเคยพิมพ์ไปก่อนหน้านั้นตอนที่มันจะเกิดประเด็นแล้วไอ้นี่ป่ะ ไอ้ที่โกงเงินป่ะ ผมบอกให้รวมตัวไปแจ้งความมันแจ้งได้เว้ยอายัดบัญชีมันทำได้ มันทำได้มันทำได้ ต่อไปเตรียมนะสูตรขาว
วันไหนครับลุง
เอาเลยได้ไหมครับ
แล้วแต่
เร็วๆนี้เลยไหม
ไม่รอให้คนมันครบก่อนดิมึงตีไปมันก็ไม่สนุกเหมือนแก๊งไอ้เหี้ยนั้นดิ จากมันๆน่ะไอ้เหี้ยแบบ
เดินหน้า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 
ลุงไปวันไหนครับลุง
น่าจะวันที่16 17 26 27นี่แหละมึงเล่นได้เลยไม่ต้อง
27เอาไปแล้วใช่ปะ
ได้
27นี่เหรอลุง
ได้ประมาณ
26 27ไปไหนนะไปสวีเดนใช่ไหม
ไม่ได้
ต้องมีลุง
ไปสวีเดนใช่ไหม
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
กลับครับรอลุงกลับ
รอลุงกลับรอลุงกลับ
แล้วไปญี่ปุ่นอีกแล้วอะไร
รอลุงกลับครับ
เปลี่ยนไม่ใช่วีซ่ากูอ่ะคือไปทำวันที่20 3วันก่อนใช่ไหมมันจะได้อีกที15วันก็คือวันที่5สมมติถ้ากูไปวันที่5เนี่ย กูกลับมาอีกทีหนึ่งวันที่ประมาณ16 17อ่ะซึ่ง
ไอ้20
ซึ่งประมาณนั้นอ่ะมันแล้วกูเวลาทำงานนะของกูอ่ะมันน้อยกูทำไม่ได้แน่นอนกูก็เลยไว้ไปเดือนอื่นเพราะว่าทำวีซ่ามาได้90วันไง วีซ่าท่องเที่ยวมาได้90วัน
ก็เลยไปญี่ปุ่นแล้วไม่ชวน
ไปญี่ปุ่นก็ชวนมึงเมื่อวานตอนนั้นนี่แล้วนี่
อ้าวชวนแล้วไหน
ไม่แต่ยังไม่ได้จองตั๋วตอนเนี้ยตั๋วมันแค่12,000มันแค่12,000เอง
อย่าแค่ดิอย่าใช้คำว่าแค่ดิอย่าใช้คำว่าแค่ดิ
12,000ราคา
มันไปอย่างเดียวไม่ใช่หรอ12,000เนี่ย
ไปอย่างเดียวไม่มีกลับมึงก็ไปอยู่นู่นเลยดิมึงก็ออกแค่12,000มึงก็ไปเลยมึงก็ไม่ต้องกลับแค่นั้นเอง
ไปเป็นผีน้อย
มึงก็ไปทำน่ะไปมึงก็ดูการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะมึงก็หาวิธีเอาตัวรอดเอาเราศึกษามาเยอะแล้วการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ
โอ้
เดี๋ยวบอกว่าอยากเจออาเบะ
อยู่ได้เลยเฮีย
เจอบ้านนะ
อยากไปถ่ายมุมมืดอ่ะ
จากนี้ต้อง
พี่ถ่ายในห้องพี่ก็ได้พี่ปิดไฟอ่ะ
คนใช่ไหม
ก็เห็นมุมมืดแล้วพี่